ดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้ว มันจะอยู่ใต้เบาะคนขับและคนนั่งด้านหน้า เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารถคันนี้วิ่งมา ห้าหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นโล เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะสกปรกแค่ไหน ครับ เฮ้ยโอ้ล้มล้ม
ALPHARD สามสิบ HYBRID นะครับ ก็การดูแลรักษาที่ดีก็คือต้องล้างระบบข้างในแล้วก็ด้านนอกด้วยนะครับ ก็ควรดูแลรักษานะเพื่อรถคุณจะได้อยู่ นานกับเราแล้วก็อายุการใช้งานรถก็จะยาวนานมากขึ้นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ
ดีครับ พบกับพวกเราอีกแล้ว เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมา พาไป เรียกว่าแชร์ความรู้กันดีกว่า เดี๋ยวเราพาไปดูอันนี้ เขาเรียก ไอ้ระบบระบายความร้อนของไฮบริด ที่ว่ามันจะอยู่ใต้เบาะคนขับและคนนั่งด้านหน้า เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารถคันนี้วิ่งมา ห้าหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นโล เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะสกปรกแค่ไหน ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูวิธีการรื้อเบาะแล้วก็การรื้อพวกระบบการทำความสะอาดของไฮบริด ALPHARD สามสิบ HYBRID นะครับ อันนี้ตัว ตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ ตัววิวไฟหรือว่าสามสิบตัวนี้
อันผาด
ตัวนี้ก็จะเป็น ALPHARD นะครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อเบาะ
ไฮบริด
นะครับ การตอนที่เราจะรื้อเราต้องดูแลพวกเรื่องเบาะให้ลูกค้าก่อนนะครับ พวก การดูแลรักษาเพื่อ กันสกปรกทำความสะอาดอะไรนะครับ เพราะว่า เราจะ clean ข้างในข้างล่างนี้หมดเลยนะครับ clean พวก สิ่งสกปรกที่อยู่ข้างล่างนี้เราจะ clean หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะมาถอดให้ดูนะครับ
ซื้อบุษเลย
เดี๋ยว ตอนนี้เราก็จะทำการถอดเบาะออกนะเพื่อเราจะยกเบาะออก
อืม
เพราะว่า เราจะได้เห็นระบบข้างในของไฮบริดว่ามันเป็นยังไง พวกฝุ่นละอองที่มันติดอยู่ข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ
แต่กล้องมาเดินฝั่งนี้ดิไปดูฝั่งนู้นดิเดินมาก่อน
เฮ้ยตากล้องต้องดูดีๆก่อนดีตากล้องอ่ะ
ลูกไหนครับ บ่อลูกไหนครับจะเอาบ่อลูกไหนออก
ก็ตอนนี้เราฝั่งขวาเราก็ออกเรียบร้อยแล้ว
ต้องเอาคู่หน้าออกใช่ไหมครับ
เราก็จะมีหมาที่สูดกลิ่นด้วยนะครับ จะเป็นหมาที่อู่เรานี่
หมาแสนรู้
หมาแสนรู้นะครับ
เกี่ยวอะไรกับหมาว่าไปใกล้ๆเลย นี่คือวิธีออกต้องนั่งอย่างนี้นะครับนั่งเบาะหลัง
นี่คือวิธีการเอาออกนะ
จะได้ออกง่ายครับมันหนัก
คือ นี่เห็นป่ะเราจะ เราจะกันไม่ให้สิ่งสกปรกเพื่อไปโดนเบาะของลูกค้านะ เราจะมีตัวนี้กันเพื่อ กันพวกเวลาชุดของงานของเราอะไรเงี้ยมันเปื้อนอะไรก็จะตัวนี้จะกันได้เพราะว่า บอกลูกค้านะครับนี่
การถามเลยไหมครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็น blower blower ของไฮบริด พวกฝุ่นละอองที่มันจะเข้าไปคือมันจะดูดเข้าฝั่งนี้ฮะ มันจะระบายอากาศไม่ได้เราจะไปตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยตัวนี้ก็คือเศษฝุ่นที่มันจะเข้าไปอยู่ในระบบมอเตอร์มอเตอร์หมดเลยนะ
นี่ครับ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็น ALPHARD สามสิบ HYBRID
ธรรมดาจะไม่มีนะจะมีแต่ไฮบริดครับ
เดี๋ยวเราจะถอดเบาะ อันนี้เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงรอสักครู่นะครับ
ช่วงนี้กำลังอยู่กับช่างเท่ดังไปของเรา
เพราะเราถอดปลั๊กไม่ได้
ปลั๊กมันจะถอดออกยากนิดนึงนะครับถ้าใคร
ดูวิธีถอดนะครับ ก็จะถอดยากพอสมควรนะครับ อ้าว มันทำไมถอดง่ายจังวะ
โอ้ย
พอเรารู้แล้วเราก็ต้องถอดง่าย
ก็จะมีน็อตสองตัวดูดูก่อนดูก่อนมีน็อตสองตัวข้างหน้านะ
สี่ตัวเนาะแต่มีสี่ตัวนะครับ อันนี้หนึ่งตัว
เออนี่
สองตัวแล้วก็ข้างหลังอีกสองตัว ข้างหลังก็จะอยู่ใต้พรมนี้
อ่า ตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งแล้วก็ข้างในอีกตัวหนึ่ง
มันจะมีตัวนี้
อ่า
แล้วก็จะมีปลั๊กนี้สองตัว เนี่ยจะมีปลั๊กนี้สองตัวแล้วก็ต่อดอกแล้วก็ยกขึ้นได้เลยครับเพราะตัวนี้มันเป็นธรรมดาไม่ใช่เบาะไฟฟ้า
ตัวเป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ไฮบริดนะถ้าให้ เฮ้ยไม่ใช่
มั่วชิบหายเลย
คือคือเป็นตัวธรรมดานะครับถ้าเป็นตัวไฟฟ้ามันก็จะหนักนะนี่คือวิธีการออก
เอายกยก เรายกเราก็ต้องระวัง
คือต้อง ต้องยก ต้องยกระวังกลับแล้วก็เอาเข่าดันนะครับ
ระวัง ต้อง
ยัน
ระวังด้วยนะครับ
นี่คือการยกเบาะออก
เอาตากล้องยก
แล้วก็ แล้วก็มานี่ก่อนเร็ว
อ้าว ถ่ายรูปแล้วผมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไม่เกี่ยวกันดิ
นี่คือจะเป็นถ้าเป็นเบาะไฟฟ้ามันจะหนักมากเลยนะ ถ้าเป็นตัวนี้เป็นเบาะธรรมดาผมก็เลยสามารถเอาเข่าวางยันคนเดียวได้นะ
อ๋อ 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 เฮ้ยโอ้ล้มล้ม
ไม่ ยังน้อยจืดหัวข้าง
ล้มใส่รถเขาในผ้าอากาศ
ตัวนี้ก็จะเป็นสภาพภายในรถนะครับว่า มีอะไรบ้างตัวนี้ที่ผมยังไม่ได้แตะเลยก็มีพวกขนมอะไรตกมาอยู่ข้างล่างครับพวกเศษฝุ่นอะไรก็จะตกมาอยู่ข้างล่าง เมื่อกี้ก็เสียงรถสิบล้ออันแรงกล้านี่นะครับ
นี่เราเรามาดูก่อนหรือ
อาวุธไป
ว่าจะสกปรกเปล่าดูอันนี้
นี่ นี่ เห็นปะ
อันนี้จะอันนี้จะเป็นตัวกรองครับ
นี่
กรองฝุ่นไม่ให้เข้าไปข้างในแต่เราจะแกะให้ดู
ไม่ให้พวกฝุ่น ใหญ่ๆเข้าไปข้างในตัวนี้ก็เป็นฝาขวานะครับ
เราแกะ
ก็จะมีซ้ายขวา
เอามาดูวิธีถอดเอานี่
เห็นป่ะ
ไม่มีอะไรก็ดึงมาเฉยๆครับ
นี่คุณดึงออกได้เลย นี่คือเรียงของลูกค้าเดี๋ยวเราก็จะเก็บคืนให้ลูกค้าตรงนี้เราจะก็จะทำความสะอาดให้
ยก
คลิปให้ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ ก็ถ้าทุกคนอยากดูแบบว่าละเอียดหน่อยผมก็ทำไว้แล้วนะครับกับ วิวไฟล์นะครับหรือว่าผ่าที่ผมเคยทำไว้แล้วนะก็เข้าไปดูได้นะครับ
นี่ อันนี้สภาพห้าหมื่นกิโล
นี่ก็แค่ห้าหมื่นกว่าเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะ
นี่ก็จะเป็น blower ของเขานี่เอง
แล้วเราจะเอาใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดฝุ่นออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็เอาอันนี้ไปล้างครับ
ใช่
มีวุฒิมาดูตัวมนุษย์
ก็ตัวนี้คลิปนี้ผมเคยทำให้ดูเลยนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะให้ดูประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้โบ blower หรือว่าพัดลมชุดตัวนี้เดี๋ยวผมจะถอดมาทำความสะอาดหมดเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ประกอบใส่คืนแล้วก็ทำความสะอาดพวกพรมเพิ่มอะไรให้สะอาดหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดหมดเลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมเคยทำลงไปแล้ว ก็อยากดูฝากทุกคนเข้าไปดูด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงครับก็เข้าไปดูได้นะครับกับ วิธีการล้างระบบภายในของรถ HYBRID นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะลื้อให้ดูประมาณนี้นะครับนี่ก็โดยช่างครับ ตัวนี้ก็คือเคนะครับตัวนี้ก็ชื่อโอมหรือว่าแบงค์ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นนันประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับ
อ้าว
โอม
เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึง
นี่มาดูมาดู เราก็จะดูดฝุ่นให้ด้วยนะครับ ไหนๆเราก็ได้รื้อแล้ว นี่ จะแกะนี่แล้ว มามาแกะดู blower กันเออ มามามาดูมาดู มาดูวิธีแกะ ถอดออกกันเนี่ยไม่มีอะไรนะถอดออก อ่ะ อันนี้ก็จะแกะรอบนอกแล้วมีกิ๊บนะฮะนี่ มีกิ๊บนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถ่ายแล้วโอ้เนี่ย อ่า
โอลิงเราตัดออกไม่ใช่หรอ
อ่า อ่า ดูความสกปรกนะครับ นี่ นี่ เราก็จะทำการล้างให้ครับโดยการใช้ผลิตภัณฑ์สเปรย์แอลกอฮอล์ล้าง ทำความสะอาดข้างในนะครับ นี่เป็นคราบแป้งคราบฝุ่นคราบอะไรปกตินะ นี่ยังถือว่าน้อยนะ ส่วนมากนี่ก็จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วแหละทีนี้ตัวนี้ก็จะผ่านตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นด่านแรก คือตัวดัก นะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างเสร็จปุ๊บเราก็ประกอบก็
ใส่กลับขึ้น
เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ
ดูวิธีประกอบอีกรอบหนึงนะ สาม บี สี่ บี เลย
นี่ดูก่อน นี่ก็พวกเราก็จะประกอบแล้วนะครับกับวิธีการล้างพวก ระบบภายในของไฮบริดนะครับก็เพื่อนผมอีกคนนึงก็กำลังประกอบตัวนี้ ตอนนี้พวกเราก็กำลังประกอบกันแล้วนะครับ นี่ก็ประกอบ
ก็
ก็การล้าง ระบบภายในรถก็ประมาณนี้นะครับก็ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับกับการทำความสะอาดระบบภายใน ของ ALPHARD สามสิบ นะครับกับ ALPHARD สามสิบ HYBRID นะครับก็การดูแลรักษาที่ดีก็คือต้องล้างระบบข้างในแล้วก็ด้านนอกด้วยนะครับก็ควรดูแลรักษานะเพื่อรถคุณจะได้อยู่ นานกับเราแล้วก็อายุการใช้งานรถก็จะยาวนานมากขึ้นนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ประกอบเบาะอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เพื่อนผมก็กำลังประกอบก็เสร็จแล้วนะก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับ
กูเปิดให้ดูไหมเอาเปิดให้ดูไง
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเราตอนนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเราก็พร้อมจะใส่เบาะแล้วนะ
สะอาดหรือเปล่าครับสะอาดหรือเปล่า
ก็เกรดเอ
ก็
เกรดพรีเมียมก็อยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ
ดูดฝุ่นเสร็จก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะใส่เบาะกันแล้ว